สำรวมจิตใจของตนให้ดีเรามีโอกาสที่จะได้ฝึกขนตนเต็มที่การที่เข้ามาบวชอยู่ในวัดวาศาสนาหรือผู้ที่ไม่บวชก็ตามหากได้เข้ามาในวัดวาอารามนี่แล้ว ย่อมอาศัยธรรมชาติช่วยเขาเป็นอรัญญิกาวาสแปลว่าสถานที่อยู่ในป่าสงบสงัดจากเสียงอ,อึกทึกคึกคมต่างๆพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ทั้งหลายพระองค์ท่านก็ แสวงหาแต่ที่สงบนั่นแหละแม้ว่าท่านจะสำเร็จอรหัตตาผลแล้วหมดกิจที่จะท่องทำแล้วก็ตามก็ยังแสวงหาอยู่ในที่สงบอยู่นั้นแหละไม่ใช่ว่าได้สำเร็จมรรคผลแล้วจะทิ้ง ป่าเขาลำเนาใั้เข้าไปคุกที่อยู่แต่ในบ้านในเมืองตลอดไปหาไม่ได้ตามประวัติแล้วก็พระองค์ก็หลีกเล่นออกไปอยู่เป็นครั้งเป็นคราวอันนี้เป็นคุณธรรมของพระอรหันต์ทั้งหลาย เพราะว่าความสงบเนี่ยมันเป็นยอดแห่งธรรทั้งหลายสงบในที่นี้หมายเอาจิตใจสงบจากกิเลสตัณหาโดยประการทั้งปวงดังนั้นผู้ท่านที่สงบจากกิเลสตัณหาโดยประการทั้งปวงแล้ว ย่อมมีจิตโน้มภาในที่สงบสงัดอันนี้เป็นคุณธรรมของท่านผู้สำเร็จแล้วแม้เราผู้ยังไม่สำเร็จเราก็เดินตามหลังท่านพยายามสแสวงหาอยู่ในที่สงบสงัด ถ้าไม่เราไม่เดินตามหลังของท่านอย่างนี้เราก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ความสงบเป็นยอดแห่งความสุขทั้งหลายสุขอื่นยิ่งไปกว่าความสงบนี้ไม่มีสงบกายกายก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่รักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุรามเมรัยกัญชายาพินเฮโรอีนสงบวาจาวาจาก็ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดให้คนอื่นแต่กราวสามัคคีกันไม่พูดคำหยาบพูดแต่คำอ่อนหวานอ่อนโยนไม่พูดเพ้อเจ้อแล้วไรพูดแต่ เรื่องที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นเมื่อสำรวมวาจาได้อย่างนี้วาจาก็สงบจากบาปอากุศลต่างๆมาได้ทางภายในจิตใจก็สงบจากความโลภเร่งเพ่งเลงไปในสมบัติของผู้อื่น สงบจากความโกรธความพยาบาทบจองเวนสงบจากความเห็นผิดเป็นชอบมีความเห็นถูกเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเห็นว่าความเกิดแก่เจ็บตายนี้เป็นทุกข์จริงๆเห็นว่าการปล่อยจิตให เกิดความเศร้าโศกเสียใจพิไลลำพันรับแค้นใจโทมนัสใจอยู่อยๆนี้ได้ชื่อว่าล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้นเรียกว่าทุกข์กายทุกข์ใจย่อมมีความเห็นอย่างนี้ผู้ที่ไม่เห็นอย่างนี้มันก็ไม่เบื่อหน่ายต่อโลกสงสารอันนี้ มันมีกามะคุณเป็นเหยื่อล่อให้เกิดความยินดีพอใจอยู่ในโลกนี้นี่แหละที่ว่าสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบเห็นอย่างนี้จึงชื่อว่าเห็นถูกต้องเห็นว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์จริงผู้ใดสะสมตัณหาไว้ มากเท่าไดทุกก็มากเท่านั้นเห็นว่าเมื่อดับทันหาเสียได้ทุกทางใจก็ดับไปเห็นว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้จริงๆไม่มีข้อปฏิบับติอย่างเอืน่นที่จะเป็นทางดับทุกข ทางภายในจิตใจนี่เสียได้ไม่มีถ้าหากว่ามีเนะี่ยบรรดาพวกนักบวดนอกพุทธศาสนาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมันก็เป็นผู้วิเศษเอสิเป็นผู้หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาไปได้หมดแต่ในตำราปรากฏว่า พวกเรานั้นก็ยังไม่พ้นจากกิเลสตัณหายังอิจฉาลิษสยาผู้อื่นโยเช่นคอยลบล้างพุทธศาสนานี่ให้เสื่อมโทรมหมดไปจากโลกตั้งแต่ครั้งพุทธการนู่นละมาแต่เขาทำไม่ได้เพราะเหตุว่าพระพุทธศาสนานี่ ทรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์พุทธพงใครจะไปทำลายไม่ได้ทรงไว้ซึ่งอานุภาพคือได้แก่ท่านผู้มีบุญกุศลท่านเกิดมาแล้วท่านมาได้ฟังคำสอนของพระองค์แล้วปฏิบัติตามก็ได้บรรลุถึงความหลุดพ้นจากทุกข์จากกิเลสตัณหา ทีนี้ก็ไม่เสื่อมจากพุทธศาสนาและท่านผู้ใดได้บรรลุมรรคธรรมวิเศษก็ช่วยการเผยแผ่พุทธศาสนาอันประเสริฐนี้ไปคนผู้มีบุญได้ยินได้ฟังคำสอนของพระเจ้าแล้วก็ศรัทธาเรื่มใสยินดีรับเอาคำสอนนั้นไปปฏิบัติตาม ผู้มีบุญวาสนาแรงกล้าก,ก็ได้บรรลุมรคนขั้นต้นผู้อยู่ครองเรือนก็ดีเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงไม่เสื่อมจากโลกในครั้งนั้นเน่ยเพราะว่าผู้ใดปฏิบัติตามคำสอนขรงทีเจ้าแล้วได้รับความสุขความเย็นใจแล้วชินนี้ใครอย่าไปทอดทิ้งล่ะใครจยไป ลหลงไหลไปนับถือลัทธิอื่นล่ะลงคิดดูอ่พรพุทธศาสนาให้ความอบอุ่นใจให้ความบริสุทธิ์ใจความทุกข์ความโศกดับไปอย่างนี้นะคนเราเหตุที่มันจะหมุนไปนับถือลัทธิอื่นก็เพราะว่าตนปฏิบัติผิดทั้งจิตไว้ผิดไม่ตรง ตามคำสอนของพระพุทธ,เ,ธเจ้าเช่นนี้มันก็มาเห็นผลขึ้นในใจของตนเมื่อมีคนเข้ามาหลอกลวงให้ไปนับถือลัทธิอื่นก็ไปตามเขาอันนี้แหละเหตุที่บุคคลจะถอนตัวไปนับถือศาสนาอื่นแต่สำหรับท่านผู้ที่ ปฏิบัติถูกทางได้รับผลคือความสงบความเย็นใจแล้วไม่ไปเด็ดขาดเลยดังนั้นน่ะก็ขอให้พากันพิจารณาให้มันเห็นแจ่มแจ้งด้วยใจของตนเองพุทธศาสนานี่ไม่ได้บังคับให้คนเชื่อ ไม่ได้หลอกลวงด้วยเงินทองวัตถุสิ่งของต่างๆให้บุคคลมานับถือมีแต่แนะนำสั่งสอนให้ผู้มาคบหาสมาคมได้รู้จักแนวทางข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงสแสดงไว้เมื่อเข้านำเอาข้อปฏิบัตินั้นไปประพฤติปฏิบัติตาม ได้ความสงบความเย็นใจแล้วก็เกิดความเชื่อมั่นขึ้นในใจความนับถือก็ย่อมมีเป็นธรรมดาธรรมดาผู้ใดนับถือสิ่งใดแล้วได้รับความสุขความสงบใจความเย็นใจอย่างนี้มันก็ต้องนับถือสืบต่อไปโดยเฉพาะที่เป็นนักบวช ถ้าหากว่าตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาจริงๆเช่นนี้ย่อมทำให้จิตใจสงบระงับได้ดีกว่าผู้ครองเรือนเพราะมันไม่มีความกังวลภายนอกมาทับถมจิตใจผู้ครองเรือนนั่นนะมันมี เหตุภายนอกมารบก,กวนอยู่เสมอเพราะเป็นธรรมดาผู้ครองเรือนย่อมทำมาค้าขายย่อมทำนาทำสวนทำอาชีพต่างๆสุดแรกแต่ใครถนัดทางไหนก็ทำทางนั้นเมื่อทำการงานต่างๆลงไปแล้วมันต้องมีอุปสรรคเป็นระยะระยะไป ความยุ่งมันย่อมเกิดมีในใจดังนั้นน่ะผู้ครองเรือนจึงชื่อว่ามันยากลำบากในการปฏิบัติธรรมแต่ผู้มีศรัทธาแรงกล้าผู้มีบุญวัิสนาบรารมียากมันก็กลายเป็นง่ายไปมันสามารถทำได้ปฏิบัติได้ นี่ขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีที่ได้ทำมาแต่ก่อนเริ่มมันนะแม้ผู้เป็นนักบวชก็เหมือนกันถ้าตนได้อบรมฝึกขนตนมาแต่ก่อนมากพอสมควรจนว่าทำใจสงบระง,งับได้อย่างนี้แต่บารมียังอ่อนอยู่ไม่สามารถจะบรรลุมรรคได้ในชาตินั้น,น,น มันก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยติดตามมาในชาตินี้มันก็โดนบันดาลให้สนใจในทางความสงบเมื่อหน่ายในความวุ่นวายเมื่อหน่ายในการเบียดเบียนซึ่งกันและกันก็มองเห็นแต่การบวชเรียนในพุทธศาสนานี้เท่านั้นจะเป็นแนวทางให้พ้นไปจา,าจากการเบียดเบียน ซึ่งกันและกันคิดได้อย่างนี้แล้วก็จึงยอมสละบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องออกมาบวชเ mm. มื่อเรามีความมุ่งหมายอย่างว่านี้แล้วแต่เบื้องต้นมาแล้วก็ไม่ควรไม่ควรประมาทอ,อันศรัทธาที่เกิดขึ้นเบื้องต้นนั้นนะไม่ใช่ว่า มันจะมั่นคงเมื่อไรเมื่อบวชเข้าไปทำความเพียรจะละกิเลสกิเลสมันจะไม่ยอมง่ายๆมันจะลุกขึ้นต้านทานไม่ยอมให้จิตเข้าถึงความสงบเห็นนี้นะมันจะผลักดันไว้ให้จิตฟุ้งซ่านรำคาญไป ผู้มารู้ว่ากิเลสในใจของตัวมันยังมีอยู่มันเป็นมานคอยขัดขวางเช่นว่านั้นแล้วก็ไม่ท้อถอยยก,กจิตใจให้สูงขึ้นทำใจเข้มแข็งกล้าหาญสู้กับมานคือกิเลสต่างๆเหล่านั้นไม่ท้อถอย มันสำคัญอยู่ที่จิตนี่แหละแต่ถ้าไม่ปลูกจิตใจให้เข้มแข็งกล้าหารขึ้นแล้วสู้อำนาจกิเลสไม่ได้จริงๆขอให้เข้าใจเพราะว่าใจตรงน,นี้เนะี่ยมันเป็นใหญ่เป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทางดีและทางชั่วเมื่อมันพอใจทางไหนแล้วมันก็ ใช้ากายวาจาทำไปพูดไปทางนั้นเห็นมันพอใจทางบุญทางกุศลมันก่อน้นมใจไปในทางบุญทางกุศลบำเพ็ญบุญกุศลมีให้ทานเป็นต้นไม่ทอม้อไม่ถอยถ้าเมื่อเมื่อมันพอใจทางบาปอกุศลมันก่อน้นมใจไปในทางบาปอกุศล น้อมใจในการเบียดเบียนบุคคลอื่นและผู้อื่นเช่นฆ่าสัตว์รักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอ,อนนีนต่างๆหมู่นี้นะเนี่ยมันเกิดจากจิตดวงนี้มันชอบนะมันถึงทำบาปได้คนเรานะ่ะถ้ามันไม่ชอบ มันเห็นโทษของบาปกรรมเหล่านั้นแล้วมันทำไม่ได้เลยมันย่อมเว้นดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัทฝึกขนจิตใจของตัวเองให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณเอาบุญเอาคุณเป็นที่พึง่งจิตนี้เมื่อ ไม่ได้บุญได้คุณเป็นที่พึ่งเป็นกำลังแล้วมันอ่อนแอมันสู้อำนาจกิเลสไม่ได้ภาวนามันก็สงบลงไม่ได้ให้เข้าใจท่านผู้ใดมีบุญมีวาดนาแรงกล้าอย่างนี้เนะภาวนาใจมันก็รวมลงได้ง่ายเพราะว่าบุญกุศลท่านมีมามาก มาอากุกศลต่างๆมันจะเข้ามาแทรกแซงไม่ได้เลยถึงมีมาแทรกแซงกันนิดหน่อยมันก็สู้กำลังบุญวาสนาไม่ได้เช่นนี้มันก็ดับไปความชั่วร้ายต่างๆเหล่านั้นนะดังนั้นทุกคนให้ถึงให้เพิ่งอธิษฐานถึงบุญญาบาร,รมีของตน ที่ได้สั่งสมอบรมมาแต่อเนกชาติในเมื่อเรานั่งสมาธิภาวนาอย่างนี้นะอย่าไปลืมนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงบุญบาร,รมีที่ตนได้สั่งสมอบรมมาแต่อดีตหนหลังหากว่ามีจริงตนได้สั่งสมบุญกุศลมาจริง บุญนั้นก็จะเกิดขึ้นตั้งมั่นอยู่ในจิตใจพร้อมทั้งคุณสามแก้วสามประการนั้นอันนี้แหละที่ทำใจของเราให้เข้มแข็งกล้าหาญกล้า,ผาเผชิญกับกิเลสปาประธรรมต่างๆที่เรายังละมันไม่ได้มันยังสิงอยู่ในจิตใจ เมื่อเราน้อมใจลงจะกำจัดมันมันก็ลุกขึ้นมาต้านทานอย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นเองทีนี้เมื่อเรามีบุญมากเรายึดเอาบุญเอาคุณเป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจเช่นนี้แล้วกี่เลสกก็สู้ไม่ได้มันก็ต้องถอยไปงี่อย่าไปลืมผูกความเพ็ญนเพีย,พยทางจิตใจหรือผู้ที่ ประกอบกิจการงานอะไรถ้ามันติดขัดมันขัดข้องอย่างนี้นะเราก็นึกถึงบุญญาบาร,รมีที่เราได้สั่งสมอบรมมาแต่อดีตทนหลังจนมาถึงปัจจุบันและนึกถึงคุณพระรัตนกายที่เรานับถือว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐด้วยอำนาจ ความสัตว์ความจริงด้วยอำนาจแทงอนุภาพแทงคุณพระรัตะนไกลและบุญกุศลอันนี้ขออุปสรรคความาขาดข้องในชีวิตของข้าพเจ้านี้ <affirm> จงบรรเทาเบาบางไประงับจับไปอย่างนี้นะเมื่อเราอธิฐานใจนี้หากบุญคุณมีจริงบุญคุณก็จะ บังเกิดขึ้นในใจใจที่เคยพุ่งสร้างเลื่อนลอยก็จะค่อยสงบลงค่อยเย็นลงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อบุญคุณเกิดขึ้นในใจแล้วกิเลสก็ย่อมถอยออกไปเพราะว่าใจนั้นชอบบุญนี่ไม่ชอบกิเลสเหตุนั้นถึงอธิษฐานใจถึงบุญถึงคุณ ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีใจเป็นใหญ่เป็นประธานเมื่อบุญคุณอย่างนี้เมื่อใจไม่นึกถึงบุญคุณก็ไม่เกิดให้เข้าใจหรือความดีอื่นได้ก็ดีเมื่อใจไม่นึกถึงมันก็เกิดขึ้นไม่ได้โยมันมีใจเป็นใหญ่เป็นประธานนี่ บาปอากุศลเมื่อใจไม่นึกถึงมันก็เกิดไม่ได้เหมือนกันเหตุที่บุคคลใจเอเอหตุที่บุคคลใดจะนึกถึงบาปถึงกรรมก็เพราะเหตุว่าความหนักแน่นในบุญในคุณมันไม่เพียงพอกิเลสก็ผลักดันให้คิดไปในทางบาปอากุศลเพราะกิเลสมันเป็นมารน,นี่ มันคอยแต่จะจูงใจให้ตกต่ำลงไปให้กระทําความชั่วโดยการ้วยวาจาแล้วไปได้รับทุกขเป็นผลอยู่ในอาบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นไอเรื่องของกิเลสตัณหาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฉะนั้นอย่าไปส่งเสริมมันเราต้องทําความเพียรกำจัดมันเรื่อยไปแหละ ทำความเพียรฝึกจิตใจนี่ให้มันตั้งมั่นลงไปนี่นะนนเมื่อจิตตั้งมั่นต่อบุญต่อคุณได้แล้วก็ใช้ปัญญาสอนจิตนี่ให้เบื่อให้หนายให้เห็นโทษแห่งกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงความรักความชางังต่างๆหมู่นีการที่จิตจะละมันได้ก็เพราะอาศัยปัญญา นี่อาศัยปัญญาพิจารณาสอนจิตนี่ให้มันเห็นโทษแห่งความยึดมั่นถือมั่นในกิเลสบาปธรรมต่างๆดังกล่าวมานั่นน่ะใจนี้ถ้าหากว่าปัญญาไม่สอนแล้วมันไม่ฉลาดนี้ม,มันไม่เบื่อไม่น่ายมันไม่สามารถที่จะละกิเลสตัณหาต่างๆได้เพราะ เพราะมันไม่ฉลาดต่อเมื่อใ้ปัญญาเกิดขึ้นแล้วปัญญาสอนจิตที่เข้าไปจิตเห็นแจ้งตามปัญญาแล้ววันนี้มันก็เบื่อหน่ายต่อกิเลสตัณหาบาปธรรมกรรมมันชั่วต่างๆมันเบื่อนั่นแหละพอมันเบื่อแล้วก็พยายาม ควบคุมจิตใจที่เบื่อนั้นไว้เบื่อม,มากเขาเัานก็คลายทิ้งเท่านั้นแหละเหมือนอย่างอาหารที่เรารับประทานเข้าไปยังไม่ทันได้กลืนลงไปเมื่อรู้ว่าอาหารนี้มีพิษอย่างนี้มันก็คลายทิ้งทันทีเลยใครจะไปยอมกลืนอาหารที่มีพิษลงไปในกระเพาะไม่มีที่บุคคลไม่รู้อะ่เขาเอา ยาพิษแทรกอาหารให้รับประทานอย่างนี้นะเมื่อไม่รู้แล้วรับประทานเข้าไปยาพิษมันออกฤทธิ์มันก็ทำให้อวัยวะภายในเกิดวิบัติขึ้นถึงตายกันก็มีถ้าแก้ไขไม่ทันนั่นนี้อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละเมื่อบุคคลมารู้ว่ากิเลสนี้มันเป็นพิษเป็นภยัยต่อจิตใจมากมายนักหนาอย่างนี้ ก็ไม่กลืนมันไม่ยึดถือเอามันไว้หมายความว่างั้นหละทลายทิ้งไปเลยดังนั้นเราพยายามให้มันรู้รู้เรื่องของกิเลสก็ไม่ใช่มากมายอะไรมีสามกองเท่านั้นเละกิเลสส่วนใหญ่ๆนะนอกนั้นเป็นส่วนย่อยส่วนย่อยมันก็เกิดไปเกิดไปจากส่วนใหญ่นี้แหละ ราระงับส่วนใหญ่นี้แล้วส่วนย่อยนะไม่ต้องไปลำบากกับมันมันก็ดับไปเองมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นนะเมื่อทราบอย่างนี้แล้วขอให้พากันเพ่งจิตนี่เพ่งความรู้สึกนี้นะฮ้มันสงบให้มันหนักแน่นเข้าไปมันสำคัญอยู่ที่สมาธินี่หละเมื่อทำจิตให้ตั้งมั่นไม่ได้แล้วปัญญามันก็ไม่เกิดให้เข้าใจหลักนี้ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นต่อไปให้ทำความสงบไปเรื่อยๆจนกว่าจะสมควรแก่เวลา